สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวจุกยาง Memery Foam นะครับสำหรับหูฟัง In-Ear สำหรับใครที่ชอบใช้หูฟัง In-Ear นานๆ แต่ว่าใช้แล้วรู้สึกอึดอัดหรือว่าเจ็บหูนะครับ หรือว่าใครที่ใช้หูฟังข้างนอกนะครับ แล้วไม่ต้องการจะให้เสียงข้างนอกเนี่ยเข้ามารบกวนตอนเราฟังเพลงนะครับ ให้มาดูทางนี้เลย จุกยางแบบ Memery Foam เนี่ยคือคำตอบครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นจุกยาง Memery Foam ของยี่ห้อ New Bee นะครับ นี่เลย นี่นะครับก็จะมีวิธีใช้งานวิธีสวมใส่นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูหน้าตากันดีกว่า ในกล่องนะครับก็จะมีเป็นกล่องพลาสติกให้ด้วยนะครับโอเค นี่เก็บมาสวยงามมาก ในกล่องนะครับก็จะเป็นจุกยางแบบ Memery Foam มาให้ทั้งหมด 3 คู่นะครับ 6 ชิ้น แล้วก็เป็นจุกยางที่เป็น ยางธรรมดานะครับ อีก 3 คู่ 6 ชิ้นนะครับ ก็มี 3 ขนาดก็คือเล็กกลางใหญ่ เล็กกลางใหญ่เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าจุกโฟมเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือด้วยความที่มันเป็นโฟมนะ เวลาใส่เนี่ยมันก็จะนิ่มนุ่มนะครับ สบายหู บางคนเนี่ยเวลาใช้หูฟังแบบ in-ear เนี่ยใส่ไปแล้วบางทีเจ็บหูบ้าง หรือว่าใส่แรกๆเนี่ยก็ยังไม่เจ็บอะครับ แต่ว่าถ้าใส่ไปนานๆแล้วเนี่ย เช่นใส่ดูหนังใส่ฟังเพลงไปนานๆเนี่ย มันก็อาจจะรู้สึกเจ็บได้นะครับ เพราะยางตรงนี้มันก็จะแข็ง แนะนำให้ใช้เป็น Memery Foam เลย เพราะว่ามันนิ่มมากนะครับ นี่นะครับ นิ่มมากแล้วมันก็คืนรูปด้วยนะครับ นี่ อันนี้นะครับก็คือประโยชน์อย่างแรกของจุกยาง Memery Foam นะครับ ก็คือใส่แล้วนิ่มนุ่มหูนะครับ ข้อที่2เนี่ยก็คือมันสามารถกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้นะครับ เวลาเราใส่ออกไปข้างนอกเนี่ย มีเสียงรถเสียงนู่นเสียงนี่เสียงนั่นนะครับ คือบางทีเนี่ยมันก็จะมาดังรบกวนเรานะครับ ทำให้เราต้องเร่งเสียงให้มันดังขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วเวลาเร่งเสียงให้ดังขึ้นกว่าเดิมเนี่ย มันก็จะทำให้หูเราเนี่ยล้านะครับ ฟังไปมากๆก็หูพังนะครับ แนะนำเลยว่าให้มาใช้ตัวจุกยางแบบ Memery Foam นะครับ มันจะช่วยกันเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับ ไม่ต้องเร่งเสียงให้มันดังให้หูเราพังนะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออันเนี้ยเวลาใส่เนี่ยมันก็จะ แน่นกระชับในรูหูนะครับทำให้มันไม่หลุดง่ายอีกด้วยนะครับแล้วก็เวลาใส่เนี่ยเวลาใส่แน่นๆปุ๊บเนี่ยเสียงอ่ะมันก็จะเข้ามาในรูหูของเราเนี่ยได้อย่างเต็มที่นะครับทำให้เสียงดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับซื้อไป1กล่องตัวนี้นะครับมันก็จะมีแถมทั้งจุก ยางที่เป็นจุกยางปกติแล้วก็จุกที่เป็น Memory Foam ด้วยนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ